สายพวกสาย AC ถ้าพวกเครื่องธรรมดาทั่วไปก็จะสายเล็กเนี่ยเห็นไหมพวกเบอร์พวกเนี้ย
ครับ
เนี่ยเป็นข้างไม้สายมันจะใหญ่หมดเลย มีมา6ตัวนะมีมา 6ตัวมีกองอยู่ตรงไหนอีกสองสามตัววะเออ
อืมนะครับ นะครับรีบรีบนะครับท่านผู้ชมก็
ครับ
วันนี้มาอัปเดตร้านคุณพรเทพให้ดูนะครับวันนี้ก็มี
ครับ
ของใหญ่ของหนักมาเยอะนะ
ของใหญ่เนี่ยมาเยอะเลยนะแล้วก็
เออ
แอมหนังระบบใหม่
เออนะ
ระบบปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
ระบบ Atmos อะระบบ Digital Plus อะ
ทางนี้ด้วยใช่ไหมเฮีย
ครับ ใช่นี่ก็ใช่ข้างในนี่ก็มีนะ
อ๋อ อ๋อ
ไอระบบใหม่เนี่ยข้างในนี่ก็มีนะ
โอ้เดี๋ยวนี้เดินเข้ามาข้างในได้แล้วเมื่อก่อนเดินยังไม่ได้นะตรงเนี้ย
ใช่ครับ เนี่ยผมจัดใหม่พยายามจัดใหม่เนี่ยฮะใหม่กิ๊กเลย
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้ยี่ห้ออะไรวะ Pioneer
ไพโอเนียนะครับ
อันนี้ไพโอเนียเนี่ย ลองรับ
โอ้มาหลายตัวแล้วไง
4K ข้างบนอีก10 กว่าตัวทั้งหมด
<laughs> ยัง
มาแล้วไอระบบ Atmos เนี่ยมัน
ครับ
มา30 กว่าตัว
ครับผม
ครับ
อันนี้มาแล้วนะครับของใหม่นะครับท่านผู้ชม
ฮะ ครับระบบที่คนถามอยู่อ่ะช่วงก่อนเนี่ยคือระบบ Atmos เนี่ยระบบDolby Digital Plus
อ๋อ Dolby Digital Plus นะครับ
Dolby Digital Plus ก็คือเป็น Dolby Digital Plus เนี่ยมันจะเป็น7.1 7.2 7 Channel แล้วก็
อืม
การเซตลำโพงมันจะมี front high คือติดตั้งข้างบนเนี่ย
อืม
front high แล้วก็มีsurround back surround Atmos อ่ะติดตั้งบางทีมันก็เป็น7บางรุ่นก็9 9.1 ระบบดูหนังอ่ะถ้าติดตั้งลำโพงเยอะเสียงจะดีเสียงมันจะโอบล้อมดี
อืมครับผม อืมเสียงมันจะโอบล้อมดีนะครับ
ใช่ครับเสียงมันจะโอบล้อม
พูดง่ายๆเรา มาให้เฮียจัดการให้เลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่อีตรงนี้รายละเอียดพวกนี้นะพี่ต้องเข้ามานะผมบอกให้เลยแต่ถ้าต่างจังหวัดก็ถ้าเข้าใจการใช้งานอยู่แล้วหรือว่าการติดตั้งอยู่แล้วก็ไม่ยากเลย
เออ เออ เออมันจะ
ก็โอนเงินมาผมก็ส่งให้ได้อยู่แล้ว
อ๋อครับนะคือจริงๆแล้ว <coughs> มันจะต้องให้คนที่เขารู้งานว่ามันจะต้องดังยังไงต่อยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันต้องอย่างนั้นนะเราจะไปติดเองมั่วบางทีมันก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เราไม่มีความรู้เนี่ยมันจะยากอยู่นะ
แต่ มันจะมีอย่างนี้มันจะมีติดคู่หน้า center
ครับ
แล้วก็ surround หลังคู่หลังเนี่ยปกติแล้วก็มันจะมี
ครับผม
surround back เนี่ยบางที ไอ้บางคนเขาไม่ติดฝ้าเพดานก็ติดข้างหลังถัดออกไปเป็น 7บางตัวมันมี9ก็มี
ครับ
front high คู่หนึ่งติดข้างบนเพดานตรงเนี้ย
ครับครับผม
หรือบางคนเขาก็ไม่ติดเพดานเขาก็ตั้งไว้ ข้างบนเลย เวลาเซตมันก็จะวิ่งขึ้นมาเองเสียงมันวิ่งขึ้นมาได้ไงไม่รู้แปลกมากเลย แปลกมากเลยเสียงมันวิ่งขึ้นมาแบบวัตถุ
<laughs> เออ
ที่ออกมาจากหนังเนี่ย
เออ
มันลอยขึ้นไปได้สมัยก่อนถ้าแอมดูหนังรุ่นเก่ามันจะวิ่งเป็นระนาบตรง
ครับ
มันจะวิ่งปิ้ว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 ข้ามหัวเราไปในแนวตรง
ครับ
แต่ถ้าเป็น sound Digital Plus เนี่ยมันจะลอยขึ้นแล้วครับพี่ วัตถุเนี่ยมันจะลอยขึ้น
ครับ
ตามในหนังอ่ะ
อืม
มันจะลอยขึ้นเหนือหัวเรา เวลาเสียง สมมติฝนตกหรืออะไรเงี้ยเหมือนเรานั่งเปียกฝนเลย
ใช่ <laughs> จะดังงั้นนะ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่า
นี่คือระบบหนังรุ่นใหม่นะ
ครับผมอันนี้รุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ
ครับ นั่นแหละฮะ
โอเคครับเฮียวันนี้มาค่ำๆนิดนึง
นั่นเลย ไม่เป็นไร
นะร <laughs> บกวนช่วงเย็น
ไม่เป็นไร
พอดีวันนี้หยุดยาว
ผมเหงื่อแตก
<laughs> เหงื่อแตก
<laughs> ผมเหงื่อแตกเพราะวันนี้ลูกค้าเข้ามาหลายเจ้า
โอเคครับเดี๋ยว
วันหยุดวัน้พ่อ
ไว คราวหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตใหม่นะครับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับเรื่องแอมเรื่อง
ครับ
ลำโพงความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ
ครับ
เฮียพรเทพนะครับให้ความรู้ได้ดีมาก
ครับ มีลูกค้าคอมเมนต์ถามรายละเอียดไอเนี้ยผมเห็นในคอมเมนต์ ในช่องของพี่นะคอมเมนต์เรื่องว่าการอธิบายการอะไรเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าถ้าลูกค้าแบบ ตั้งใจที่ ซื้อจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาที่ร้านน่ะผมจะได้
เออ
ปรับ การใช้งานหรือว่า
เออ
เล่นให้ดูได้
อืม
ผมบอกให้เลย
มันจะต้องมาฟังเองใช่ไหม
บางคนจะให้ผมอธิบาย
อธิบายตรงนั้นตรงนี้มันก็เยอะเกินไปใช่ไหม
ใช่ครับ พี่ถ่ายคลิปไม่หมดหรอก
<laughs> ขนาดบางทีมาคุยกันยาวเป็นโอ้โหจน
พี่ถ่ายไม่หมดหรอกผมบอกเลยนะ ตั้งแต่ติดตั้งการ
ใช่
ติดตั้งลำโพงนะติดตั้งลำโพงและการเซตเครื่องอีกแล้วแต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกัน
เออ เออนะครับ เพราะว่าบางทีการทำคลิปยาวๆมันก็ยืดเยื้อเกินไป
ใช่ไหม
นะครับ
อืมใช่
แล้วผมเป็นคนที่ว่าถ่ายคลิปแล้วไม่ค่อยอยากจะตัดออกเลยนะคืออยากจะเอามันเต็มๆอ่ะคุยอะไรกันก็จะให้มันอยู่
คือเบื้องต้นเนี่ยให้รู้อย่างหนึ่งว่านี้ดีกว่า
ครับ
ให้รู้ว่า มีร้านแบบนี้ประเภทนี้สินค้าแนวนี้
อืม
ระบบดูหนังฟังเพลง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ walk in เข้ามาดีกว่า
เออได้ได้นะ
นะ walk in เข้ามาแล้วก็จะได้ปรับการใช้งานให้ดูเวลามาซื้อเนี่ยก็ผมพูดย้ำไปแล้วว่าหลายครั้งแล้วว่า ถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ย
เออ
มาซื้อมาอะไรเงี้ยแล้วผมปรับการใช้งานเนี่ยผมเทสเครื่องให้ดูเนี่ยเขา โอเคกันหมดเลย
<laughs> ใช่แต่ถ้าเอาไปทำเองมันก็อาจจะมีปัญหาตามหลังไปไง
ถ้าคนรู้ก็ได้ไงอย่างที่ผมพูดไงต่างจังหวัดเนี่ยบางคนเขารู้อยู่แล้วเขาเคยใช้งานเคยเล่นอยู่
อืม แต่ก็ส่วนมาก ก็เล่นอย่างเงี้ยเขาจะเคยเล่นอ่ะ
เคยเล่นเขา
เคยเล่น
เคยเล่นเนี่ย เคยเล่นเนี่ยเขาก็จะรู้การใช้งานระดับหนึ่งละผมพูดเลยรู้การใช้งานระดับหนึ่งละ
ครับ อืม ครับผม
นะฮะ
นะครับ
บางคน ก็เคยใช้ยามาฮ่ามา อย่างวันเนี้ยมีลูกค้าอยู่2เจ้าเขาเคยใช้ยามาฮ่าแล้วเขามาซื้อแอม
ครับ
เขาบอกเขาอยากเปลี่ยนละ แล้วเขาเลือกเดนนอนไป นะมี2 เจ้าเลือกเดนนอนไปเจ้าหนึ่งแล้วเลือกออนเกียไปเจ้าหนึ่งนะตอนเมื่อบ่ายเนี่ย
อืม
การปรับการใช้งานเนี่ย ผลลัพธ์มันออกมาเหมือนยามาฮ่านั่นแหละ เพียงแต่บางทีเมนูชื่อเรียกของมันเนี่ยในเมนูในเครื่องเนี่ย
อืม อืม
มันเรียกต่างกับยามาฮ่าเรียกไม่เหมือนกัน
อืม
ผมอธิบายให้เขาฟังถ้าเกิดเขามาเนี่ยผมบอกอะแล้วก็ผม
เออ ครับ
test ให้เขาเนี่ย
เออ
เขาก็เข้าใจละ
ก็
เขา
ต้องมาคุยกันนะต้องมาดูด้วยตัวเองใช่ไหมเฮียหรือยังไง
เคยเล่นอยู่อ่ะ ใช่ครับ
นะอันนี้
นั่นแหละก็คือประมาณนั้น
โอเคครับเฮียวันนี้คร่าวๆนะครับ
ใช่
ไม่ใช่คร่าวๆแล้ววันนี้ยาวเหมือนกัน
ก็ยาวนะ ก็ยาวนะ
โอเค เออ
อยากดูอะไรรายละเอียดอะไรอย่างอื่นอะผมพูดไปเยอะแล้วนะพูดถึงเรื่องการใช้งานการใช้ซับวูเฟอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ในคลิปก่อนๆนะ
อยากดูยังไงเดี๋ยวย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับของเฮียเขามีเยอะนะครับ
ผมเคยพูดไปแล้ว ครับ
คลิปเป็น <coughs> วิวเป็นแสนๆก็มีนะ
ใช่
<laughs> เออ
นั่นแหละผมพูดเนี่ยผมอยากให้แต่ลูกค้าเข้าใจแต่เยอะ
เออ เออครับนี่นะครับ
ลูกค้าเข้าใจอ่ะเข้าใจการใช้งานหรืออะไรเงี้ยก็เยอะ
<coughs> อยากมาดูเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นแป๊บหนึ่งนะเฮียนะ
ครับ